พาช็อปเฟอร์ใหม่ราคาสุดคุ้มลดแบบทลายคลังสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โต๊ะทำงานตู้โซฟาสวยๆ เซลล์เริ่มต้นไม่ถึง พัน วันนี้บ้านเรามาตามหาเฟอร์นิเจอร์ที่ SBDesignSquare สาขาราชพฤกษ์แล้วตามประสานักช็อปเห็นป้ายเซลล์ต้องรีบเข้าไปเลย เป็นการลดเคลียร์สต็อกครั้งใหญ่ อย่างโต๊ะทำงานรุ่นพอสสีขาวตัวนี้ลดแบบจุกๆแล้วนะครับ จาก ห้าพันสี่ร้อย เหลือไม่ถึง พัน ใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชัน work สุดๆ ส่วนโซฟา bed รุ่น Going สีเทาตัวนี้ถูกใจชาวคอนโดอย่างเรามาก น้องปรับเอนได้หลายระดับ จะใช้นั่งดูทีวีหรือจะปรับให้ลูกนอนแบบนี้ก็ได้ ราคาเต็มเกือบหมื่นลดเหลือไม่ถึง สี่พัน หรือถ้าใครกำลังมองหาตู้ใส่ของโชว์ของที่มาทั้งฟังก์ชันและความสวยงามต้องตู้ซุ้มโค้งบลังก้าสีครีมนี้เลย ได้ทั้งความหรูหราหรือจะเป็นมินิมอลก็ได้ ลดไปเลยครึ่งราคาเหลือ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วถ้าอยากเพิ่มความเก๋ให้ห้องต้องโซฟาเข้ามุมรุ่นกราฟหน้าสีส้มตัวนี้เลย วัสดุบุนุ่มอย่างดีวางจุดไหนของห้องก็โดดเด่นลด
ตัวนี้
หกสิบเปอร์เซ็นต์เหลือไม่ถึง เจ็ดพัน บาท และที่สุดของโซฟาสุดหรูมีสไตล์จากแบรนด์ Maison and Co เป็นแบบ สาม ที่นั่งรุ่นซาร่าสีครีมตัวนี้ ราคาพิเศษเพียง หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท หรืออยากเปลี่ยนสีโซฟาเป็นสีอื่นก็เลือกได้เลยนะครับถ้ามาช็อปช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ครบ แปดพัน บาท ลดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง สองพัน บาท แถมมี Super Extra ลดเพิ่มอีกสูงสุดกว่า ห้าพัน และถ้าช็อปครบ หมื่น ก็มาร่วมหมุนรางวัลได้อีกนะ ที่สำคัญผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นทั้งร้าน พร้อมรับส่วนลดทันที สามเปอร์เซ็นต์กับบัตรเครดิต ยู โอ บี โปรดีแบบนี้มีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่ SBDesignSquare ทุกสาขานะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย